โอ้ไฟลุก เอา
หกไปนี่คอนเทนต์เลยนะ
อันนี้มันทานมันลื่น โอ้ กินดอกไม้กับมือ ตัวเอง
ปลากระพงทอดตะไคร้ค่ะ
ว้าว
ตะไคร้หมดก่อน
วู้
ปลาไม่เห็นปลาเห็นแต่ตะไคร้
ก็ทอดตะไคร้ไง แต่ใหญ่มากโอ้โห
ตัวนี้กี่ร้อยเนี่ย
เลอะเลย
ซี่โครงราดกระเทียมพริกแห้งค่ะ
อ๋อ
ว้าว ถาดใหญ่มาก
อันนี้กี่บาท
250แต่ถาดใหญ่มาก
ขายได้
อ๋อ503อย่าง
โหดูดิซี่โครงแบบยาวๆใหญ่ๆเลยอ่ะ โหดูดิใหญ่ยาวใหญ่แล้วก็ตุ๋นจนเปื่อยแล้วก็ราดด้วยกระเทียมพริกแห้งแบบถึงเครื่อง
อันนี้ก็สุดยอดนะคะเนี่ย อร่อยมาก
ทอดปลากระพงทอดตะไคร้คือตะไคร้กรอบมาก ดูสิฟินมากหมาร้องไห้วันนี้เอาดี
เหลือกระดูก
ๆเหลือกระดูก
กระดูกใครอยากกินก็เมื่อวานไม่แข็ง อร่อย
ชิมดิ
แม่มันกินได้นะนุ่มเหรอ
เออ นี่แกอ้อยกินได้ใส่ฟันปลอมทั้งปากนะคะเพราะมันนุ่มมาก <laughs> อร่อยปะ
อร่อย
ถึงเครื่องกระเทียมเนี่ยจะบอกว่ามากินกับข้าวนะ อย่างแซ่บอร่อยมาก
สั่งนี้จานเดียวกินข้าวคนละจานก็จบ
น้ำปลาพริกคนละถ้วย จานใหญ่ด้วย แค่250 บาทถูกมาก ซี่โครงระดับนี้เยอะๆอย่างนี้ถาดใหญ่ๆอย่างนี้กระเทียมพริกแห้งแบบจุก
ยัดเข้าไปทั้งหมดนี้แล้วไม่ต้องเกินออกมา
ๆซี่โครงราดกระเทียมพริกแห้งที่ครัวบ้านของรินคนติดวัด
คนติดวัด
แก้ทำไมอย่างเงี้ย
แบบเปื่อยยุ่ยเลยอ่ะ
ต้มนิ่ม
อร่อยมาก
นิ่มอ่ะ
ถึงเครื่องหอมหอม ฟินมาก